เอาจิ้มข้าวข้าว เจ๊จิ้ม เออ ข้าวจิ้ม
ดำบอก
เออ
อะไรอ่ะวิดีโอ
อืมเอาจิ้มแล้วก็ค่อยๆยื่นลูก เออนั่นนะเอากินเจยื่น
ข้าวไม้มึงหักเนี่ย
ให้ปากเลยปากเลยเจ
ได้
เอาอ้าสิลูกเอาเออเออ
ไม้ใหญ่
กระดองมันใหญ่จังเลยอ่ะ
ไม่ติดอะไรไม้มันใหญ่
อุ้ยดูตรงนู้นนี่
ไม้มันใหญ่ไหม
ต้นจิ้มได้ไหม
หนูไม่ถ่ายนะ
อืม
ยาถ่ายไหมล่ะ
อืมย่าถ่ายวิดีโอ
เหมือนแบบ
อ่ะข้าวอ้าอ้าข้าวอ้าเออเออตรงปากเลยปากเอ้ยริ้วริ้วอ้าเอ้ย <laughs> ไอ้ข้าว
อ้าว
อย่าไปล่อเขาสิลูกเอาให้ตรงตรง
ก็หนูตรงตรงอยู่
น้ำไม่โดนนี่
มันแย่งกันโอเคหลุดไปละ
เออ